กำเนิด Binspys แรงบันดาลใจจากศูนย์ ในวัย 47 ปีชีวิตของศักดิ์สิทธิ์ก็มาถึงทางตัน เขาถูกให้ออกจากงานที่ทำมาเกือบทั้งชีวิต ในห้องที่เงียบเหงามีเพียงแสงสลัวจากหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่ส่องประกายในแววตาที่ว่างเปล่าของเขา แต่ในความมืดมิดนั้นเอง ประกายความคิดเล็กๆ ก็เริ่มก่อตัวขึ้น ศักดิ์สิทธิ์เริ่มทดลองกับสิ่งที่หลายคนหวาดกลัว นั่นคือปัญญาประดิษฐ์หรือ AI เขาค้นพบว่ามันไม่ใช่ผู้ทำลาย แต่เป็นเครื่องมือสร้างสรรค์อันทรงพลัง จากแนวคิด Be Inspiration by AI ชื่อ Binspys จึงถือกำเนิดขึ้นบนสมุดบันทึกของเขา เขามีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน มุ่งสร้างโลกที่ทุกความคิดสร้างสรรค์ สามารถต่อยอดเป็นผลงานระดับโลกได้ด้วย AI 100% เขาไม่ได้ฝันถึงความสำเร็จของตัวเอง แต่ฝันถึงการเป็นพลังให้คนอื่นได้สำเร็จ บริษัท Binspys เริ่มต้นขึ้นในมุมเล็กๆ ของบ้านพันธกิจแรก คือการนำ Simplicity มาใช้ทำให้เรื่องซับซ้อนกลายเป็นเรื่องง่าย เขาพัฒนาแพลตฟอร์มที่ใครๆ ก็สามารถเปลี่ยนความคิดให้กลายเป็นผลงานดิจิทัลคุณภาพสูงได้ ที่อีกฟากหนึ่งของเมืองอารยาศิลปินสาวรุ่นใหม่กำลังหมดไฟ เธอจ้องมองผืนผ้าใบที่ว่างเปล่า วันแล้ววันเล่า จนกระทั่งปลายนิ้วของเธอเลื่อนไปเจอเว็บไซต์ที่มีชื่อแปลกตา Binspys อารยาลองใช้ Binspys เพียงไม่กี่คลิกร่างตัวละครเล็กๆของเธอ ก็ถูก AI ต่อยอด จนกลายเป็นผลงานดิจิทัลอาร์ตที่น่าทึ่ง และมีชีวิตชีวา ประกายไฟในดวงตาของเธอกลับมาลุกโชนอีกครั้ง นี่คือ Creativity และ Impact ที่ศักดิ์สิทธิ์ฝันถึง เรื่องราวของอารยาเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆ นักดนตรีนักเขียน หรือแม้แต่เจ้าของร้านกาแฟเล็กๆ ก็เริ่มใช้ Binspys เพื่อเปลี่ยนความคิดของพวกเขาให้กลายเป็นธุรกิจจริงได้ Binspys เติบโตอย่างรวดเร็วศักดิ์สิทธิ์นำ Innovation มาใช้เสมอ เขาพัฒนาระบบ AI Automation สำหรับการตลาดดิจิทัล ทำให้ความคิดสร้างสรรค์ของผู้คนไปถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เป้าหมายรายได้ 100 ล้านบาท อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม แต่สำหรับศักดิ์สิทธิ์ ความสำเร็จที่แท้จริง คือการได้เห็นคุณค่าและผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของผู้คน จากชายผู้ตกงานเขากลายเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ Binspys ไม่ใช่แค่บริษัทอีกต่อไป แต่มันคือการเคลื่อนไหวที่พิสูจน์ให้เห็นว่า พลังของมนุษย์เมื่อรวมกับปัญญาประดิษฐ์ สามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้เสมอ และนี่คือความหมายที่แท้จริงของ Be Inspiration by AI
Binspys คือ Be Inspired by AI. Yes, yes, yes.